เนื้อสัตว์ที่มีวิตามิน A มากที่สุดคือตับวัว โดยตับวัวสุกขนาด 3 ออนซ์ ประมาณ 85 กรัม ให้วิตามิน A สูงถึง 6,582 ไมโครกรัม นอกจากนี้น้ำมันตับปลาก็เป็นแหล่งวิตามิน A ที่สำคัญเช่นกัน ประโยชน์ของวิตามิน A มีดังนี้ ช่วยในการมองเห็น วิตามิน A เป็นส่วนประกอบสำคัญของโรดอปซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ในเรตินาของดวงตา ช่วยในการปรับการมองเห็นในที่แสงน้อยและในเวลากลางคืน และช่วยลดความเสี่ยงของโรคตาต่างๆ เช่น โรคจอประสาทตาเสื่อม เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามิน A ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการต่อสู้กับการติดเชื้อและโรคต่างๆ รวมถึงช่วยลดระยะเวลาการเจ็บป่วยจากโรคทั่วไป เช่น หวัด บำรุงผิวพรรณ วิตามิน A มีส่วนช่วยในการรักษาความชุ่มชื้นของผิว ลดเลือนจุดด่างดำ รักษารอยแผลเป็น และส่งเสริมสุขภาพของผิวพรรณโดยรวม นอกจากนี้ยังมีการนำวิตามิน A มาใช้ในการรักษาสิว และริ้วรอยตื้นๆ ส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการ วิตามิน A มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ ในร่างกาย รวมถึงสุขภาพของกระดูก ฟัน ผม และเหงือก และยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาการของทารกในครรภ์ ต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน A เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของความเสื่อมของร่างกายและโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์ วิตามิน A มีบทบาทสำคัญในการบำรุงระบบสืบพันธุ์ของทั้งเพศหญิงและเพศชาย และช่วยให้ทารกในครรภ์มีพัฒนาการที่แข็งแรงตามเกณฑ์ ข้อควรระวัง วิตามิน A เป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไป ร่างกายจะสะสมไว้ที่ตับ และอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ปริมาณสูงสุดของวิตามิน A ที่ควรได้รับสำหรับผู้ใหญ่คือ 3,000 ไมโครกรัมต่อวัน การได้รับวิตามิน A จากอาหารตามปกติมักจะไม่ทำให้เกิดปัญหา แต่ควรระมัดระวังหากรับประทานในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร